วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันไหนปะ ก็ <laughs> ตรงนี้เขาเรียกว่าเนินนางพญาจังหวัดอะไรนะจันทบุรีอ่ะที่เป็นเนินสวยๆอ่ะ ตอนนี้เรามาถึงตรงไหนแล้ว
ชายชะกัน
จริงเหรอ
ค่ะเราก็ขับรถเลี้ยวเข้ามาตรงถนนเฉลิมบุรพาชลทิศนะคะ เราก็ขับชมวิวริมทะเลไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปจนถึง จุดชมวิวเนินนางพญา แล้วเราก็ขับตรงไปเลยไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เจอกับลานกางเต็นท์ของเราทางฝั่ง ขวามือ ถึงแล้วนะคะลานกางเต็นท์ของเราเลี้ยวเข้าไปได้เลยค่ะ ใจจริงเราอยากจะรีวิวเต็นท์อันนี้ที่เราเพิ่งได้มาเลยนะคะ ก็คือ Hilander ตัวนี้คือ ดีมากเลยค่ะ ตอนกลางคืนเนี่ยเจอพายุ ฝนแรงมาก ก็เต็นท์ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่หลุดไม่ปลิวอะไรเลย ก็คือเช้ามาก็คือเป็นปกติเลย แต่ตรงนี้เนี่ยที่เราไม่ได้รีวิวละเอียดเนี่ย เพราะว่า 1 มันเป็นการกางครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็ ฝนก็กำลังจะตก แล้วก็รีบมากจนแบบ กระโปรงขาดเลย <laughs> เนี่ยค่ะ กลางดึกที่เรากำลังเจอพายุเลยนะคะ แต่ก็แค่ขยับอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเลย คืนนี้เราก็ทำอาหารง่ายๆทานกันนะคะ และข้างๆลานกางเต็นท์นะคะ ก็จะมีร้านอาหารที่สั่งมาได้ด้วยค่ะ ลานกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์ตรงมันจะเป็นแบบจุดที่เลยเนินนางพญาตรงนู้นที่เป็นจุดชมวิวมานิดนึง แล้วก็ขับรถลงมา ขับรถลงมาอย่างเงี้ยจริงๆตรงนี้น่าจะเป็นแบบเป็นแหลมตรงนู้นเป็นอีกฝั่งหนึ่งของทะเล ถ้าเป็นหน้าพายุไม่น่ามาเมื่อคืนที่ผ่านมาได้คือแบบโอ้ยผ่านมาได้ยังไง อุ๊ย มีคนแก้ผ้าอยู่เราต้องหลบค่ะ ก็คือไม่กล้าที่จะกางใต้ต้นไม้ กลัวต้นไม้มัน หล่นลงมาหักโดนเต็นท์ เลย กำหนดตำแหน่งจุดผิดเครียดไปนิดนึง เนี่ย การไล่ทั้งรางไปจนถึงตรงนู้นเลยทั้งลานไม่ใช่ทั้งราง <laughs> ไปจนถึงตรงนู้นเลย วิวก็จะประมาณ ตรงนู้นมันน่าจะเดินไปเที่ยวเล่นได้นะ เนี่ยตรงนี้มันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะเป็นแบบเป็นเหมือนถ้ำอ่ะ โห เมื่อคืนถ้ากางตรงนี้ก็คงจะน้ำเหมือนกันแหละมั้ง แต่น่าจะเบากว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เต็นท์เราคงไม่น่าจะลงได้ นี่ โหตรงนี้ลมเย็นมาก ตรงนี้น่าจะมีคนมาถ่ายรูป เยอะพอสมควรนะ เป็นแบบลอดๆลงไปมันก็จะเป็นแบบเดินเดินเล่นได้
เจอตรงนี้สวยกว่า
เต็นท์เรามันลงไม่ได้ป๋า เต็นท์เราลงไม่ได้หรอก
ได้แค่ตรงโน้น
ใช่
แล้วก็ตรงนี้ได้
แล้วก็แต่เธอก็จะต้องเห็นขนของแบบอลังการงานสร้าง
ตรงนี้สวยกว่า ไม่ใช่หมายความว่า จุดเมื่อวานเราไม่ได้ไปยืนดูตรงนี้ เมื่อวานถ้าตรงนี้เราจะสู้พายุได้ดีกว่าตรงโน้น
จริงเหรอ มีต้นไม้
พวกนี้จะช่วยบังหมดเลยเร็วเร็ว ไอ้มีรูด้วยเร็ว
เห็นแล้วดูเห็นแล้ว วิวสวยแหละ แต่อย่างที่บอกถ้าพายุแบบหนักๆจะมาเช็คพยากรณ์อากาศก่อน เมื่อวานนี้ขนาดเช็คแล้วนะยัง <laughs> ความเข้าใจผิด คิดว่าคำว่า 100% คือตกทั่วพื้นที่แต่เปล่าจ้าความแรง ความหนัก ความแรงเท่ากับ 100% เต็นท์นี่โยกพับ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  จะพาไปดูห้องน้ำ นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ เวลาเรามาถึงเราก็มาติดต่อเขาตรงนี้แหละ คือเป็นแบบเรียบๆง่ายๆชาวบ้านแต่ว่าโอเคนะ พี่เขาน่ารักดี คนที่อยู่ร้านพี่เขาชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เมื่อคืนนี้เราผ่านมาได้ยังไงวะ สุดๆอะ แรงมาก คือเขามีติดป้ายไว้ว่าแบบมีราคาค่าเข้าห้องน้ำนะแต่จริงๆถ้าคนที่มากางเต็นท์ก็คือ ค่าบริการก็คือคนละ100ต่อคืน ก็ไม่ได้เก็บเพิ่มนะค่าอาบน้ำค่าห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็เป็นอย่างนี้นะ แต่ไม่มีจุดล้างจานว่ะ ก็คือเมื่อคืนก็แอบล้างตรงนี้นิดนึง <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำของเขาเสียหายนะ โอ้ยนี่พี่เขาก็มาทำความสะอาดห้องน้ำแล้ว ห้องน้ำก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อาบน้ำก็เก๋ๆนะคะ ห้องอาบน้ำก็เก๋ๆนะคะ มีห้องนี้จ้ะที่มีฝักบัวนะจ๊ะลักษณะเป็นฝักบัวจ้ะ นี่ อย่างนี้ ตามนี้เลย เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยว ลงไว้ให้ที่ รายละเอียดด้านล่าง คลิป แล้วกัน เขาเคยมีติดป้ายเบอร์อ๋อนี่ไงเบอร์โทรศัพท์ มี2เบอร์ เบอร์โทรศัพท์ อ้าวเบลอ เบลอจ้ะ นี่จ้ะเบอร์โทรศัพท์จ้ะ ตามนี้นะจ๊ะ สวยสวย โอเคอะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ใช้นะ พี่ก็น่ารักเลยมากเลยเพราะว่าปลั๊กไฟมันสามารถแบบขยับย้ายตามเข้าไปตามหาเต็นท์เราได้อะเราจะกางตรงไหนก็แล้วแต่ เขาจะแบบว่าเอาปลั๊กไฟขยับตามให้ด้วย น่ารัก มีชิงช้าด้วยนะเห็นเปล่า มีคนเดินแก้ผ้ามาอีกแล้วโอ้
เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นตรงเจดีย์กลางน้ำกันนะคะ เดินไปประมาณ 200-300 เมตรค่ะ จากลานกางเต็นท์ของเรานะคะ แป๊บเดียวค่ะ
จากจุดกางเต็นท์ตรงเมื่อกี้ที่เราจะกางนะคะ สามารถเดินมากราบสักการะเจดีย์กลางน้ำตรงนี้ได้ จริงๆก่อนจะนอนพักมันมากราบก่อนก็ได้ ตรงนี้น่าจะศักดิ์สิทธิ์มากๆ
สวยมาก
ฟ้าหลบไหน
สวยมากเลยอ่ะ
แหลมเนี่ยกลางเต็นท์เราก็จะอยู่ข้างหลังแหลมเนี้ย เดินมาหน่อยเดียวประมาณ200เมตรจากจุดกลางเต็นท์เอ้ยไม่ใช่200เมตรอะประมาณเท่าไหร่ดีอะ ก็คือไม่500เมตรถึงไหมป๊า
200 เมตร
200เมตรเขาเขียนว่า200เมตรใช่ไหม เราจะไม่เดินไปตรงนั้นดีกว่าตรงนั้นดูแบบว่า เป็นแบบที่ศักดิ์สิทธิ์อะ จับเลยว่า มาก
ค่ะ ช่วงกลางวันเราสามารถปิดเต็นท์แล้วก็ไปเดินเล่นเดินเที่ยวที่ริมน้ำจันทบูรณ์ได้นะคะ พี่เขาบอกพี่เขานิดนึงค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะดูแลเต็นท์ให้สวัสดีค่ะ